พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ในฐานะเลขาธิการคสช.ระบุที่จะสนับสนุนโครงการไทยนิยมยั่งยืนของรัฐบาลและดูแลประชาชนไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะพร้อมทั้งกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมขับเคลื่อนงานคสช.ให้สำเร็จตามเป้าหมายและดูแลความสงบเรียบร้อยในภาพรวมของประเทศเพื่อเอื้ออำนวยต่อการจัดการเลือกตั้งค่ะ การประชุมสำนักงานเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ในครั้งแรกของปีงบประมาณ 2562 พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการคสช.และผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยหรือกกลรส.เป็นประธานการประชุมโดยขอให้ทุกหน่วยงานร่วมขับเคลื่อนงานของคสช.เหมือนที่ผ่านมา ส่วนการดูแลภาพรวมของประเทศเพื่อเตรียมพร้อมสู่การเลือกตั้งก็ได้กำชับให้กกลรส.ศึกษาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 13/2561 เรื่องการดำเนินการตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองรวมถึงแนวทางที่กกต.กำหนดเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองเพื่อสร้างบรรยากาศบ้านเมืองให้เอื้ออำนวยต่อการเลือกตั้ง พร้อมให้ความสำคัญต่อการสร้างการรับรู้ของประชาชนเกี่ยวกับโครงการภาครัฐโดยเฉพาะโครงการไทยนิยมยั่งยืนซึ่งรัฐบาลกำลังขยายผลโครงการต่อเนื่องเพื่อช่วยแก้ปัญหาหนี้สินและช่วยเหลือเกษตรกรซึ่งกกลรส.ยังคงร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและส่วนราชการสื่อสารสร้างความเข้าใจในการดำเนินโครงการ พลเอกอภิรัชต์ยังขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสานต่อภารกิจของคสช.ที่ได้ดำเนินการมาแล้วตลอด 4 ปีซึ่งอาจมีการปรับเปลี่ยนวิธีการตามสถานการณ์แต่ว่ายังคงไว้ซึ่งภารกิจสำคัญโดยเฉพาะการรักษาความสงบเรียบร้อยการช่วยเหลือประชาชนจัดระเบียบสังคมรวมถึงการสร้างความสามัคคีปรองดองพร้อมย้ำว่าในทุกการทำงานจะยึดประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญและจะไม่ยอมให้มีการทุจริตหรือเอาเปรียบประชาชนในทุกด้าน ขณะที่การประชุมสำนักงานเลขาธิการคสช.ไม่ได้หารือในกรณีที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองว่าอาจมีเหตุไม่สงบก่อนการเลือกตั้งแต่คสช.ยังคงติดตามความเคลื่อนไหวของพลเอกชวลิตเนื่องจากเป็นหนึ่งในกลุ่มการเมืองที่คสช.เฝ้าระวังค่ะ